โบวี่ อัฐมาเผยสาเหตุทำไมสินสอดงานแต่งไม่มีเงินเพชรทองเหมือนคนอื่น ควงคู่เข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมาสำหรับนักแสดงสาวโบวี่ อัฐมาและสามีหนุ่มนักธุรกิจปู สุรนาทภายในงานเต็มไปด้วยบรรยากาศสุดโรแมนติกที่จัดขึ้นที่ริมเขา The Soul Resort จังหวัดสระบุรี ล่าสุดโบวี่ได้ลงคลิปประมวลบรรยากาศงานแต่งของตนเองผ่านทางเฟซบุ๊กโบวี่ อัฐมา ชีวนิชพันธ์ ซึ่งช่วงหนึ่งนั้นปู สุรนาทได้เผยว่าตนเองยอมเลิกแอลกอฮอล์หันมาวิปัสสนารวมทั้งถือศีลห้าจนทำให้ศีลเสมอกับเจ้าสาวรู้สึกดีใจที่ได้มาอยู่เคียงข้างกันเดินทางไปด้วยกันทั้งทางโลกและทางธรรมนอกจากนี้ในคลิปยังได้เฉลยว่าพานสินสอดในวันนั้นไม่มีเครื่องเพชรหรือทองเลยแต่เป็นโฉนดที่ดินจำนวน5ไร่ซึ่งทางผู้จัดการส่วนตัวของโบวี่ก็ได้เปิดเผยว่าถูกใจเจ้าสาวมากๆเพราะโบวี่เป็นสายอสังหาชอบสร้างบ้านและที่ดินผืนนี้เธอก็จะสร้างเรือนหออีกด้วยขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ